อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้เราได้เข้ามาพบกันแล้วนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะสงบจิตสงบใจ ที่จะฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน สำหรับเช้าวันนี้วันที่ 15 สิงหาคม พระองค์ทรงตรัสว่าเราเป็นพระเจ้าผู้อยู่เหนือกาลเวลาและสรรพสิ่ง จงแสวงหาเราเถิด ไม่ใช่เฉพาะในเวลาเช้าเท่านั้น แต่ตลอดทั้งวัน ลูกเอ๋ย อย่าให้ปัญหาที่เจ้าไม่คาดคิด มาแย่งความสนใจของเจ้าไปจากเรา แทนที่จะทำเช่นนั้น จงอธิษฐานพูดคุยกับเราในทุกๆเรื่อง แล้วเฝ้ารอคำตอบของเราด้วยความมั่นใจเถิด ลูกเอ๋ย อย่าให้ความทุกข์ร้อนใดๆ เข้ามารบกวนการพูดคุยกันอย่างสนิทสนมของเรา เมื่อสิ่งต่างๆดูจะเหมือนผิดพลาด มนุษย์ก็มักจะคิดว่า ความ ผิดพลาดนั้นคือการลงโทษจากเรา แต่จงเลือกที่จะมองหาพระพรที่ซ่อนอยู่ในความยากลำบากเหล่านั้นจงให้เราเป็นที่ลี้ภัยของเจ้า โดยการระบายความในใจของเจ้า และวางใจในเราตลอดเวลา ให้เรามาฟังในข้อพระคำสดุดีบทที่ 55 ข้อ 17 ทั้งเวลาเช้า เวลาเย็น และเวลาเที่ยง ข้าพเจ้าร้องทุกข์และคร่ำครวญ และพระองค์จะทรงฟังเสียงของข้าพเจ้า สดุดีบทที่ 36 ข้อ 6 ความชอบธรรมของพระองค์เหมือนภูเขาทั้งหลายของพระเจ้า คำพิพากษาของพระองค์เหมือนที่ลึกยิ่ง ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงช่วยมนุษย์และสัตว์ให้รอด สดุดีบทที่ 62 ข้อ 8 ประชาชนเอ๋ย จงวางใจในพระองค์ตลอดเวลา จงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงตักเตือนสั่งสอนพวกเราทุกคน พระองค์ทรงตรัสว่าให้เราเชื่อมั่นในพระองค์ ไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆ ไม่ต้องไปปรึกษาใคร ให้ทูลต่อพระองค์ ไม่ใช่จะเข้าเฝ้าพระองค์แต่เฉพาะในเวลาเช้า ทุกเวลาที่ทั้งวันและกลางคืนถ้าเรามีปัญหาก็ให้ อธิษฐานปรึกษาต่อพระองค์ พระองค์จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆที่เรามีอยู่ให้หมดไป ไม่ต้องกลัวว่าพระองค์จะไม่รับคำปรึกษาของเรา พระองค์รักเราไม่อยากให้ พวกเรามีความทุกข์ พระองค์จะทรงป้องกันเราจากคนที่จะมาทำให้เรานั้นมีทุกข์ ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งลูกเลย แม้แต่ วันเดียวหรือวินาทีเดียว พระองค์ทรงห่วงใยลูกๆทุกคน พระองค์ได้ทรงให้เรานั้นไว้วางใจในพระองค์ ไม่ว่ามีอะไรก็ให้ทูลต่อพระองค์ และอย่าใจร้อนที่จะรอฟังคำตอบจากพระองค์ พระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทรงเมตตาต่อลูกและทุกๆคน ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาสถิตอยู่กับลูกตลอดไป สิ่งใดที่ลูกทำผิด ขอพระองค์ทรงยกโทษความผิดบาปให้กับลูกๆทุกคน ขอให้พระองค์ทรงอวยพระพรให้ลูกทุกคน มีความสุขมีความสำเร็จในหน้าที่การงานกิจการต่างๆ ธุรกิจที่ลูกๆทุกคนทำขอให้เจริญเติบโตและหลุดพ้นจากหนี้สินหลุดพ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วย คนไหนที่เจ็บไข้ได้ป่วยพระองค์เจ้าข้าได้โปรดเมตตารักษาให้ทุกคนหายเป็นปกติด้วยเถิด พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ